ประวัติข้าราชการครูผู้เกษียณอายุราชการ โรงเรียนบ้านเป้าวิทยาคาร ประจำปีพุทธศักราช 2564
นางธรรมวัลย์ นาคทับ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเป้าวิทยาคาร เกิดเมื่อวันที่ 10 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2504 ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 229 หมู่ที่ 5 บ้านหนองก้นขรุ ตำบลเมืองเล้น อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ สมรสกับนายเอกชัย นาคทับ ประวัติการศึกษา จบระดับประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านเป้าวิทยาคาร จบระดับประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนบ้านปง จบระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนมัธยมแม่แตง จบระดับปริญญาตรี วุฒิการศึกษาศึกษาศาสตรบัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการทำงาน ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 12 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2524 ดำรงตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านเมืองกืด อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2526 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูสองที่โรงเรียนบ้านกลางหง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2530 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งที่โรงเรียนบ้านเป้าวิทยาคาร อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเป้าวิทยาคาร อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด ทม.ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย ผลงานที่ได้รับการยกย่อง ได้รับรางวัลชนะเลิศ 180 IQ เหรียญทอง ระดับภาคเหนือ ประจำปีพุทธศักราช 2545 ได้รับรางวัลคะแนนเฉลี่ยโอเน็ต กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2551 สูงกว่าระดับเขตพื้นที่อันดับหนึ่ง ได้รับรางวัลครูคณิตศาสตร์ขั้นสูง ประจำปีพุทธศักราช 2554 ปรัชญาในการดำเนินชีวิต มองปัญหาให้เหมือนกับเม็ดทราย ถึงจะเยอะมากมายแต่เม็ดทรายก็เล็กนิดเดียว ข้อคิดชีวิตหลังเกษียณ ความสุขอยู่กับเราได้ไม่นาน แต่ความทรงจำที่ดีอยู่กับเราตลอดไป นางสายใจ พิเคราะห์งาน เกิดเมื่อวันที่ 11 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2504 ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 59/2 หมู่ที่ 1 บ้านช่อแล ตำบลช่อแล อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันสมรสกับนายชาตรีพิเคราะห์งาน ประวัติการศึกษา จบระดับประถมศึกษาโรงเรียนสิริมังคลานุสรณ์ จบระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนดาราวิทยาลัย จบระดับปริญญาตรี วุฒิการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยครูเชียงใหม่ ประวัติการทำงาน ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 1 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2531 ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านจานทุ่ง อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร ต่อมาในปีพุทธศักราช 2533 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ที่โรงเรียนบ้านศพแม่รวม อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2534 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ที่โรงเรียนบ้านศพวาก อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2535 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ที่โรงเรียนบ้านก่ายน้อย อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ในปีพุทธศักราช 2538 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านเป้าวิทยาคาร อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเป้าวิทยาคาร อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด ทม.ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย ผลงานที่ได้รับการยกย่อง ได้รับรางวัลคะแนนเฉลี่ยโอเน็ตกลุ่มสาระสังคมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2551 สูงกว่าระดับเขตพื้นที่อันดับ 5 ได้รับรางวัล 100,000 ครูดี ได้รับรางวัลคะแนน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีพุทธศักราช 2561 สูงกว่าระดับประเทศ ปรัชญาในการดำเนินชีวิต ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ข้อคิดชีวิตหลังเกษียณ ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง หมั่นดูแลสุขภาพตัวเอง ทำตนให้เป็นประโยชน์ ช่วยเหลือสังคมเท่าที่ทำได้
ต่อจากนี้ไป ขอนำทุกท่านเข้าสู่ห้วงระยะเวลาแห่งความสุข ความทรงจำ รอยยิ้ม และมิตรภาพ ของคุณครูผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปีพุทธศักราช 2564 โรงเรียนบ้านเป้าวิทยาคาร
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรา นั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวันมีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาที ได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ